สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำกล้วยต้มกันนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำออกมาแล้วไม่ฝาด ไม่คล้ำ ไม่ดำ ต้มออกมาเป็นสีชมพู แล้วกล้วยก็ยังมีความหนึบอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาเด็ดกล้วยออกจากหวีนะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยง่ายๆเลยนะ ลูกที่อยู่ด้านบนก็ให้เราเด็ดขึ้นแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานำมาทำกล้วยต้มนะ เราจะนิยมใช้เป็นกล้วยห่ามมากกว่ากล้วยสุกนะคะ แล้วที่สำคัญนะ กล้วยต้มนี่ยังมีสรรพคุณช่วยลดน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าในกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาจะมีพวกโพแทสเซียมอยู่ช่วยลดความดันอีกต่างหากนะคะ เนี่ยเวลาที่เราเด็ดนะ ถ้าด้านล่างก็ให้พลิกลง มันก็จะเด็ดง่ายขึ้นนะคะ สรรพคุณเยอะมากๆเลย แล้วที่สำคัญกล้วยต้มนี่นะ เก็บไว้ทานได้นานเป็นปีเลย ถ้าเราแช่ช่องฟิตนะคะ แต่ถ้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็เก็บได้ 2-3 อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะใช้กล้วยห่ามๆที่ออกแบบ มีเขียวๆอมเหลืองๆแบบนี้ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดกล้วยกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายน้ำเลย แล้วก็แช่ล้างเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำกล้วยไปต้มกันค่ะ ก็ให้เรานำกล้วยที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงใส่หม้อได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเติมน้ำลงไปให้ท่วมกล้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ เกลือป่นเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เปลือกกล้วยมีออกมาได้สีสวยงามนะ ที่เห็นนี่ก็จะใส่เกลือป่นลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ามีใบเตยนะคะ ก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ติดแก๊สนะคะ รอให้น้ำเดือดได้เลยค่ะ เราก็จะต้มกล้วยไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเดือดแบบนี้ก็ให้เราปรับเป็นไฟกลางได้ค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปเรื่อยๆจนให้กล้วยเขาปริแตกออกมาจากเปลือกแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็เริ่มมีความปริแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะต้มต่ออีกหน่อยค่ะ หรือว่าใครจะปิดฝาก็ได้นะ ถ้าปิดฝาก็ให้ปิดเขาแบบแง้มๆไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มกล้วยมาจนกล้วยเขาปริแตกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำกล้วยที่เราต้มไว้แล้วนะ ลงมาพักในน้ำเย็นให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้เราได้กล้วยออกมาเหนียวหนึบหนับเป็นสีชมพูสวยดูน่าทาน ซึ่งกล้วยต้มเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกใครที่ลดน้ำหนักทานกล้วยต้มเนี่ยดีมากๆ เพราะว่ากล้วยที่ห่ามๆเขาก็จะมีน้ำตาลน้อยกว่ากล้วยสุกอยู่แล้วนะคะหรือว่าใครที่มีปัญหาความดันนะ กล้วยเนี่ยเขาก็จะช่วยควบคุมความดันให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็แช่พักเขาไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ พอกล้วยคลายความร้อนแล้วนะคะ เราก็เตรียมนำใส่ซึ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปนึ่งกันค่ะ พอดูว่าน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำกล้วยขึ้นมานึ่งได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วเราก็จะนึ่งเขาไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งมา 30 นาทีครบเวลาแล้วนะคะ สังเกตดูนะที่เนื้อข้างในกล้วยเราจะเห็นว่าเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูสวยงามแล้วค่ะ เราก็ปิดไฟเดี๋ยวพักเขาไว้ให้เย็นสักหน่อยนึง แล้วเราก็มาปอกเปลือกทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอดูว่ากล้วยเขาคลายความร้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปอกเปลือกนี่นะ ได้เป็นสีชมพูสวยงาม รับรองเลยว่าสูตรนี้นะคะ เหนียวหนึบหนับเลยนี่นะ กล้วยไม่เละไม่ดำไม่ฝาดด้วย สามารถเก็บไว้ทานได้นานเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีต้มกล้วยง่ายๆค่ะ ถ้าเราทานไม่หมดนะ เราสามารถใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้เป็นปี หรือว่าถ้าเราแช่ช่องธรรมดานะคะ ก็จะเก็บได้นาน 2-3 อาทิตย์ค่ะ หยิบออกมาทานวันละลูก 2 ลูกนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ อย่าลืมลองทำกันค่ะ